มาแล้วครับขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ หลังจากที่คอยให้ขบวน 257 นะครับ เข้าประแจหมายเลข 10 นะครับ ที่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ตอนแรก 255 ว่าจะมาหลีกที่นี่นะครับ ตอนนี้ขบวน 255 นะครับ หลีกที่คลองบางตาลนะครับ ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ก็วิ่งผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4537 นะครับ ขบวนยาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปหลีกกับขบวน 255 นะครับ 255 หลีกรออยู่ที่คลองบางตาลแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ